มาต่อกันที่ EP ที่ 7 ทันทีที่พระเอกเห็นเซโฮ เขาก็พูดขึ้นว่านานแล้วนะที่เราสามคนไม่ได้ขึ้นมาบนดาดฟ้า ชีวิตฉันถูกทำลายบนนี้เพราะนาย และคำพูดของเธอด้วยซูจอง พูดจบก็หันไปมองนางเอก นางเอกตอบกลับไปว่าเธอไม่ได้โกหกตำรวจ พระเอกถามเซโฮว่าโดนเขาผลักตอนไหน บางทีฉันก็สงสัยว่าคำพูดโกหกของนายในวันนั้นคืออะไร แต่ตอนนี้ฉันไม่อยากรู้แล้ว เพราะมันไม่ใช่เรื่องของฉันที่ต้องมารู้ว่าทำไมนายถึงอยากตาย เซโฮก็ยืนยันคำเดิมว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำ พระเอกถามสาวหน้าหวานว่าเชื่อด้วยเหรอว่าเขาผลักเซโฮจริงๆ นางเอกสวนกลับไปว่าวันที่เกิดเหตุ ฉันยืนอยู่หลังประตู แล้วได้ยินเซโฮร้องขอความช่วยเหลือจากนาย พระเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเฟลไม่น้อย ถึงแม้จะไม่มีใครเชื่อ แต่อย่างน้อยเธอควรเชื่อฉันบ้าง ความรู้สึกดีๆที่ฉันมีต่อเธอ มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม และภาพก็ย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีก่อน ในขณะที่นางเอกทำคะแนนสอบผ่านทุกๆวิชา แต่เพื่อนสาวกลุ่มหนึ่งของเธอกลับสอบได้คะแนนน้อย เพื่อนสาวหันไปถามนางเอกว่าที่เธอสอบได้คะแนนเยอะๆ เป็นเพราะไปเรียนพิเศษราคาแพงๆมาใช่ไหม นางเอกไม่รู้ว่าจะตอบยังไง เลยเลือกเดินหนีเพื่อนๆไป เพื่อนสาวต่างพากันอิจฉานางเอก อีกทั้งยังคิดไปต่างๆนานา ว่านางเอกต้องเป็นคนฐานะร่ำรวย และมีพ่อแม่ทำงานราชการแน่ๆ นางเอกถึงได้เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ พระเอกกำลังจะเข้าไปจัดการพวกเธอ โทษฐานที่นินทาแฟนสาว แต่เฮียยอนก็สกัดเอาไว้ นายไม่มีทางเถียงผู้หญิงชนะหรอกบกซู ด้วยความที่พระเอกเป็นห่วงสาวหน้าหวาน หลังจากเลิกเรียน เขาเลยอาสาไปส่งเธอที่บ้าน แต่นางเอกก็ดูเหมือนไม่ค่อยเต็มใจที่เขามาส่งเท่าไหร่ สักพักพอเดินมาถึงบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง นางเอกก็บอกว่านี่คือบ้านของเธอ พอหนุ่มสุดเนี้ยบเห็นแบบนั้นก็ตกตะลึง นี่บ้านเธอหรือว่าวังกันแน่เนี่ยยายหน้าประทู นางเอกลุกลี้ลุกลนบอกให้พระเอกรีบๆกลับบ้าน พระเอกวิ่งไปกดกริ่งให้เธอก่อนจะเดินจากไป พอสาวน้อยหน้าหวานเห็นว่าพระเอกเดินกลับไปแล้ว เธอก็รีบขอโทษเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวทันที พระเอกที่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าซื้อนมมาฝากเธอ ก็รีบวิ่งกลับไปหาเธออีกรอบ แต่พอมาถึง เขาก็เห็นสาวหน้าหวานขอโทษเจ้าของบ้านอย่างเอาจริงเอาจัง ที่แท้บ้านหลังนั้นก็ไม่ใช่บ้านของเธอ ทันทีที่นางเอกเห็นหน้าพ่อหนุ่มสุดเนียบ เธอก็ถึงกับไปไม่เป็น นางเอกพูดเสียงสั่นว่า ฉันไม่เคยพูดโอ้อวดเรื่องฐานะของตัวเอง ฉันแค่ปล่อยให้เพื่อนๆเชื่อในสิ่งที่พวกเขาคิด พระเอกยิ้มและกุมมือนางเอก ไม่ว่าบ้านเธอจะอยู่ที่ไหน ยังไงเธอก็ยังคงเป็นซูจองเหมือนเดิม พอนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจพาพระเอกไปที่บ้านแท้ๆของเธอ ซึ่งมันเป็นเพียงบ้านหลังเล็กๆ แต่ข้างในเต็มไปด้วยความอบอุ่น พระเอกบอกสาวหน้าหวานว่าตอนนี้เขารู้จักบ้านเธอแล้ว ต่อไปเขาจะเดินมาส่งเธอทุกวัน สาวหน้าหวานของเราก็เขินจนต้องรีบหนีเข้าบ้าน แต่ทว่าประตูเจ้ากรรมดันพังถูกเวลาพอดี นางเอกไม่มีทางเลือกเลยออกแรงถีบประตูบานนั้นจนมันพัง พอหนุ่มสุดเนียบถึงกับยกนิ้วให้เธอเลยทีเดียว เช้าวันต่อมา นางเอกได้ยินเสียงยายเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน ด้วยความสงสัยเธอเลยรีบออกไปดู พอไปถึงก็เห็นรั้วและประตูบ้านเป็นสีชมพูคิมิโนโตะยายก็ชอบอกชอบใจไม่น้อยหลานดูนี่สิจากประตูที่เปิดยากๆตอนนี้มันเปิดง่ายแล้วแฮะใครกันนะมาทำให้เราในขณะที่นางเอกกำลังนึกว่าใครสรรหาทำเรื่องแบบนี้พอหนุ่มสุดเนียบก็ส่งข้อความมาบอกว่ารั้วและประตูบ้านสวยเหมือนเธอแล้วใช่ไหมล่ะวินาทีนั้นนางเอกถึงได้รู้ว่าคนที่ทาสีให้คือพระเอกนั่นเองเช้าวันใหม่ที่สดใสในขณะที่นางเอกกำลังจะเดินเข้าห้องเรียนเซโฮก็วิ่งหน้าตั้งมาบอกเธอฉันว่าเธออย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เลยไม่งั้นเธออาจจะเสียใจได้นางเอกก็ถามว่าเพราะอะไรเซโฮก็บอกว่าบกซูเขาพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ควรพูดทันทีที่พูดจบเพื่อนสาวคะแนนต่ำก็เดินมาหานางเอกซูจองฉันได้ยินว่าเธออยู่บ้านหลังเก่าๆและกินอาหารบริจาคอย่างนั้นเหรอนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อกเพื่อนสาวพูดต่อว่าทำไมต้องหลอกกันด้วยพวกเราคิดว่าเธอมาจากบ้านรวยๆตอนที่เราถามเรื่องเรียนพิเศษเธอก็หัวเราะใส่พวกเรานางเอกสวนกลับไปว่าเธอไม่ได้โกหกฉันไม่เคยพูดเรื่องฐานะตัวเองพวกเธอนั่นแหละที่คิดไปเองเพื่อนสาวโวยวายว่าทำไมถึงไม่ออกมาแก้ตัวตั้งแต่แรกนางเอกพูดทั้งน้ำตาว่าถึงฉันจะเป็นแค่เด็กจนๆแต่ฉันก็เป็นคนเรื่องฐานะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเอามาอวดกันพูดจบนางเอกก็เดินเข้าไปในห้องณเวลานั้นทุกๆสายตาต่างจับจ้องมาที่เธอเพื่อนๆซุบซิบนินทาและพากันหัวเราะเรื่องที่เธอยากจนในขณะเดียวกันเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่าบกซูเข้าใจดีเนาะอุตส่าห์ไปทาสีบ้านทำนู่นทำนี่ให้ที่เขาทำลงไปก็แค่สงสารเธอแค่นั้นแหละนางเอกทนฟังคำพูดเหล่านั้นต่อไปอีกไม่ไหวเธอรีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นเซโฮรีบวิ่งมาดูเธอด้วยความเป็นห่วงนางเอกถามเขาว่าที่นายบอกว่าบกซูพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ควรพูดคือเรื่องนี้ใช่ไหมในใจลึกๆนางเอกยังเชื่อมั่นเสมอว่าพระเอกไม่มีทางทำแบบนี้แน่เซโฮสวนกลับไปว่าฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดแต่ฉันได้ยินมาล่าสุดว่าเขาทาสีบ้านให้เธอนางเอกได้ยินแบบนั้นถึงกับปล่อยโฮออกมาตอนนี้เธอเข้าใจว่าพระเอกเป็นคนเอาเรื่องเธอไปบอกให้เพื่อนๆตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เธอเลยไม่เชื่อคำพูดของพระเอกอีกเลยนายยังมีหน้ามาพูดเรื่องความเชื่อใจอีกเหรอบกซูเป็นเพราะนายฉันถึงไม่กล้าเชื่อใจใครอีกพระเอกบอกทั้งคู่ว่าเขาจะเลิกถามหาเหตุผลแต่จะเน้นไปที่การแก้แค้นพวกนายสองคนทำลายชีวิตฉันด้วยการพูดโกหกพวกนายไม่สมควรมีชีวิตที่ดีตัดมาในตอนบ่ายในขณะที่นางเอกกำลังสอนนักเรียนห้อง VIP แชมินหัวโจกประจำห้องกระซิบบอกยองมินว่าถ้านายไม่อยากอยู่ห้องนี้ก็ออกไปซะพูดจบก็ถีบเก้าอี้เพื่อนยองมินทนไม่ไหวเลยตะโกนลั่นห้องฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นยังไงฉันก็จะอยู่ห้องนี้หลายชั่วโมงต่อมาเซโฮเรียกนางเอกมาที่ห้องเขาถามเธอว่าเรื่องเมื่อเช้าโอเคดีใช่ไหม ถึงแม้เธอจะไม่เชื่อใจใคร แต่อย่างน้อยฉันอยากให้เธอเชื่อใจฉันเหมือนเมื่อก่อน นางเอกพยายามอธิบายว่าเรื่อง9 ปีที่แล้ว เธอไม่ได้เข้าข้างเขา เธอแค่ให้ปากคำกับตำรวจตามที่ได้ยิน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเซโฮก็ขอบคุณเธอ ที่อย่างน้อยเธอก็อยู่เคียงข้างเขาวันนั้น เซโฮพูดต่อว่าเขาจะเชิญวิทยากรจากข้างนอกมาแนะแนวเด็กห้อง monster ฉันเปิดห้องเรียน monster ขึ้นมา เพราะต้องการให้เด็กๆค้นพบเส้นทางอาชีพของตัวเอง แต่ระหว่างที่ทุกอย่างอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลง เธอจะลองเชื่อใจฉันได้ไหมซูจอง นางเอกยังไม่ทันจะได้ตอบอะไร ทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งเธอ ว่าคุณยายอาการแย่ลง ให้เธอรีบไปที่โรงพยาบาลด่วน ทันทีที่นางเอกมาถึง หมอก็บอกกับเธอว่า เนื่องด้วยคุณยายอายุมากขึ้น อาการต่างๆ จึงแทรกซ้อนได้ง่าย นับจากนี้คุณยายต้องเข้ารับการรักษาอาทิตย์ละครั้ง พอนางเอกเห็นรายจ่ายในการรักษา เธอก็แทบจะเป็นลม เงินเดือนก็จะหมดอยู่รอมรอ บัตรกดเงินสดก็ดันวงเงินเต็มอีก มีหนทางเดียวที่เธอจะหาเงินมาได้ คือการทวงเงินจากเจ้าหน้าที่โฮ ฉันจะต้องเอาเงินจากไอ้หน้ามะม่วงดิบคืนให้ได้ ตัดมาที่พ่อหนุ่มสุดเนียบ หลังจากเลิกเรียนเขากับผองเพื่อนก็ไปรับจ็อบที่ผับต่อ โดยเฮียยอนนั่งดีดกีตาร์ ส่วนพระเอกก็บรรเลงบทเพลงรักอย่างสุดซึ้ง ลูกค้าทั้งหลายต่างชื่นชมในความหล่อเหลาและเสียงอันไพเราะของเขา แต่ทุกคนหารู้ไหมว่านั่นเป็นเพียงแค่การแสดง ซึ่งอูทำงานอยู่ร้านนี้พอดี พอเขาเห็นพระเอกก็อดขำไม่ได้ ชีวิตรุ่นพี่นี่เหมือนละครจริงๆเนาะ หลังจากแสดงเสร็จ พระเอกและเฮียยอนก็มานั่งพักคอย จังหวะที่ซึงอูเอาอาหารมาวางที่โต๊ะพวกเขา พระเอกก็ตกใจ นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ซึงอูก็ตอบอย่างไม่สบอารมณ์ว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่ เช้าวันต่อมา พระเอกแอบเข้าไปค้นห้องทำงานของเซโฮ เผื่อว่าจะเจออะไรเด็ดๆบ้าง แต่ในขณะเดียวกัน เลขายุนก็เข้ามาพอดี พระเอกเลยแถว่าเขาหลงทาง จากนั้นก็ทำเป็นตีสนิทกับเลขายุน แต่น่าเสียดายที่เลขายุนไม่เล่นด้วย ผมมีแฟนแล้วครับ เป็นผู้ชาย พระเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบเดินหนีออกมาอย่างไว ในระหว่างทางเขาเหลือบไปเห็นห้องธุรการ พระเอกนึกถึงคำพูดของเจ้าหน้าที่โฮที่เคยบอกกับนางเอกว่า ผมเอาเงิน 50 ล้านวอนมาจากคุณก็จริง แต่ผมไม่ได้แตะต้องเงินนั่นเลย ผมมีหน้าที่ส่งเงินไปก็เท่านั้น ด้วยความอยากรู้ว่าเจ้าหน้าที่โฮส่งเงินเหล่านั้นไปไหน พระเอกเลยแอบย่องเข้าไปในห้องธุรการ และหาข้อมูลบนโต๊ะเจ้าหน้าที่โฮ แต่ในระหว่างที่เขากำลังหา ก็มีคนแอบเข้ามาในห้อง และคนคนนั้นก็คือนางเอกหน้าหวานนั่นเอง ซึ่งนางเอกก็เข้ามาหาข้อมูลพวกนี้เหมือนกัน แต่หาไปได้ไม่ถึง 5 นาที ครูจิ๋วกับครูพี่แว่นก็เข้ามาในห้องอีกแล้ว นางเอกก็เลิกลักไม่รู้จะไปหลบอยู่ตรงไหน วินาทีที่ประตูเปิดออกพ่อหนุ่มสุดเนี้ยบก็ดึงตัวนางเอกมากอดไว้ ส่วนครูจิ๋วก็คุยเสียงเล็กเสียงน้อยใส่ครูพี่แว่น นางเอกกับพ่อหนุ่มสุดเนี้ยบนั่งฟังจนจับใจความได้ ว่าตอนนี้สองคนนั้นกำลังแอบกิ๊กกักกันอยู่ ตัดมาที่ร้านอาหาร แม่พระเอกบอกกับครูพักว่าเธอรู้สึกแปลกใจมากที่อยู่ๆพระเอกก็กลับไปเรียนหนังสือ ครูพักตอบกลับไปว่าบกซูคงใช้โอกาสนี้เพื่อลบลืมความเจ็บปวดในอดีต ผมว่านั่นคือเหตุผลของเขา ถึงแม้เขาจะดูเหมือนไม่เป็นอะไร แต่หลังจากเกิดเรื่องในวันนั้น เขาก็ดูโตขึ้นกว่าเดิม ครูพักสารภาพว่าเขารู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยที่เห็นพระเอกเป็นแบบนั้น สิ่งเดียวที่ผมจะทดแทนให้ได้ คือการปกป้องลูกศิษย์ ผมสัญญาว่าจะดูแลบกซูให้ถึงที่สุด ทันทีที่พูดจบ แม่ก็หยิบซองขาวให้ครูพัก ครูพักคิดว่าเป็นเงินเลยปฏิเสธไปอย่างไว ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณนึกถึงบกซูก็ไม่ควรทำแบบนี้ แม่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะให้ ครูพักไม่รู้จะทำยังไง เลยต้องจำใจรับมา พอแม่พระเอกออกไปแล้ว ครูพักก็เปิดซองขาวดู และผลปรากฏว่ามันคือคูปองแลกกินจาจางมยอน ครูพักของเราถึงกับกลั้นขำไว้ไม่อยู่ ก็จบไปแล้วสำหรับ EP ที่ 7 ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ